สวัสดีครับผม Hnumtongdang แหลงแลเถื่อนครับวันนี้ Hnumtongdang มานั่งตกเบ็ดครับผมที่ครัวตังเกครับผมนครศรีธรรมราชนี่ตีมาน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วครับผม ได้ปลาบูแค่หนึ่งตัวตัวเล็กๆแต่เราก็ปล่อยนะครับผมปลาบูเราไม่กิน <laughs> เพราะเราตรงการแต่แม่ปลาบู <laughs> นี่แหละครับผมบรรยากาศ ที่ ครัวตังเกครับผม บรรยากาศ นั่งกันชิวๆเลยในน้ำ มาเดี๋ยวจะให้ดูครับผม นี่ หนึ่งกัน สองกัน สามกันสี่กัน ห้าและก็หกครับผม ไขว่คว้าเราก็ใช้ power box นะครับผม โอ้เราเห็นกล้องวงจรปิดส่งมาด้วย <laughs> นี่แหละครับผม บรรยากาศ เป็นมรสุมอยู่ด้วยครับผมตอนนี้ แต่ ปลามันกินเป็นระยะเป็นช่วงๆอยู่แต่ตอน Hnumtongdang มาก็ สองตุ้มแล้วครับผมสองตุ้มแล้ว ปลาก็เยอะแต่ไม่กิน ปลาเยอะแต่ไม่กินเพราะก่อนหน้านี้ ฝนตกโปรยปลาย ตีหนึ่งกว่าแล้วเด็กไม่ง่วงนอน เป็นหวัดอยู่ด้วย นั่งใต้หลังคาครับผม ฝนลงก็ไม่เป็นไร ติดตามชมกันต่อครับผมว่าเราจะได้ ตัวไหมหรือจะ ปีล่าปีล่า <laughs> ดูกันว่าปลาเลย มาดูกันครับผมปลาเลย ติดอีกหนึ่งตัว หมุนเลยหมุนเลย ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวครับผมตกใจนึกว่าอูปลาลอยครับผม
เอากัดตัวเองละ
โอ้ย นี่
กัดตัวเองละ
ตัวโตเลยครับผม ปลาไหล
มันกัดตัวเองไม่ปล่อย
โอ้ย ตัวใหญ่โตเลย
โอ้โหเมื่อ
นั่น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 เมื่อกำลังออก เวลาตีสองครับผม